อ้าวสวัสดีครับเซียนนิรนามครับ
สวัสดีครับ
ครับเซียนนิรนามโอ
ค่ะสวัสดี้จ้า
ย
เป็นจังไดน้องวดนี้ ได้เฮ็ดไว้ไปเซียนงวดนี้
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วคือเก่าหั่นน่ะ
อ๋อเฮ็ดแล้วคือเก่าที่งวดเบิ่งนึงเป็นจังไดก็ให้ถามในบัด
ดาดหน้าดาดหลัง <laughs> อุ้ย
โอ้สุยมันบ่ครับ
เฮ้ย
สุยยาก
คู่ตดกันเล่นคู่ตดกับเขาอยู่ <laughs>
โอ้คันเด่นคู่โตดเขาอยู่ติ งวดก่อน
โตดเข่า
ตดเขาน่ะเนาะมันคู่ตดนะ
ได้โตดมันบ่ งวดบางหัน
บ่คู่โตดเข้าใจบ่คำว่าคู่โตด
ครู ครูโตดคือ
คู่ตดมันอยู่ในสามตำแหน่งมันสิออกอยู่ไสมันก็ถือกอะนะ
โอ้ ครับครับครับ คือโตด
คันเด่นโตดโตดอย่างเดียวน่ะถึก
เข้าใจอยู่กันซื้อหกประตูนี่บ่พลาดแม่นบ่ ซื้อหก
บ่
มันว่าเข้ามาทั้งสาม
ประตู
บ่แม่นเข้าทั้งสาม
ตัว
โอ
คู่ไหม้ เป็นสองตัวไหมมันเข้าสองตัว
โอ
คู่โต้ดคู่โตด
ครับคู่โตด
เข้าสองตัว
เพิ่นเอิ้นคู่โตดว่าซั่น
คันเฮาตัดออกมาซื้อนี่มันสิถือ
ครับแม่น ก็คือตัดเลขซื้อนั่นแหละครับ
สองโต จ้าจ้าเข้าใจแล้วบัดนี้
เนาะ
เพราะว่าของเซียนนี่มีแต่เลขสามตัวเนาะ
สามตัว
บ่มีให้สองตัวเนาะ
เซียน
ว่าให้
มันให้
สาม
สองตัว
สองตัว
ตัวทำเองซื้อเองสูตรตัวเอง
ครับ
อืม
สูตรนี้
เกือบแล้วบางหันเกือบถูก มันถูกสองตัว
แต่ว่าก็เซียนก็ยังถืออยู่งวดบางหนึ่งนี่เนาะ
ครับ
ถือคือเก่า
เกือบ
ถูกครับแต่ถูกสองตัว
ถือเลขเจ้าของหรือถือจังได
เรียกเจ้าของนี่แหละ
อืม
ซื้อเรียกผู้อื่น
มาตัดซื้อ
ตัด
ตัด
อืม
เสื้อเอา
มันบ่
ก็เลยถือ
แต่ว่าให้พี่น้อง FC ไปมันก็มีแต่สามตัวเนาะบ่ได้ตัดเนาะ
แต่สามตัว
เพราะว่าเซียนสามตัวเด้เพิ่นบ่ตัดให้
เสียสามตัวท่าน ว่างวดนั้นถือสามตัวได้เท่าไหร่ก็
ได้แสนกว่าอยู่
แสนกว่าครับ
เซียนก็เคยแสนแตกมาแล้ว
ครับแสนแตกมาแล้วครับสามตัวตรงๆเลย
ครับ สามตัวตรงเลยเพราะว่า
เนาะ ครับ
ตรง
ของเพิ่นมีแต่เลขสามตัว
เคยเข่าเคยเข่าครับแสดงว่าเลขเคยเข่าเนาะ
ตัวเลขซุมนี้ได้มาอย่างไรเฮ็ดสูตรเอาเองบ่หรือยัง
เฮ็ดสูตรนี่แหละ สูตรคำนวณนี่แหละ
นี่สูตรคำนวณของเจ้าของเองนะติ
คำนวณได้
ของเจ้าของ
ทำเองซื้อเองติ
เองซื้อเองบ่เกี่ยวกับไผ
คันเลขออกมาสิได้โหลดได้ซุมนี่แม่นบ่
ไปทันที
ออกมาปั๊บก็เฮ็ดปั๊บเลยนะ
เฮ็ดครับ
เฮ็ด
อ๋อ
ตาม
ไว้เบิ่ง
เฮ็
สูตร
เลยเนี่ย
ดได้เลยครับ
บ่ได้รอเลยแม่นบ่
ว่าเฮ็ดไว้เบิ่งเลยว่าถ้าซื้อเลยนะ
เฮ็ดปัวปลานำโหลดเลยติ
นำเพิ่น
โอ้แนวนี้ทันใจเนาะ
อืม
ทันใจพี่น้อง FC เสียดีแนวนี้เลขออกมาเขียนให้โลดนี่
บ่ได้ลอกแบบไผแล้วแบบนี้
บ่แล้ว
สูตรไผสูตรมันเด้เนาะสูตรนี้เนาะ
สูตรไผสูตรมันสูตรของไผของมัน
ครับ สูตรสามตัวนี่โอ้ก็ แสดงว่าแน่นอนอยู่เฮ็ดสามตัวเข้าเนาะ จับสามตัวมาเข้า
ว่าจับสามตัวเนี่ยมันเก่งขนาดนี้
โอ้ สุดยอด
ตัวเลขนี่
โดยมากเซียนที่เขาเจ้าเฮ็ดสูตรคำนวณนี่สิมีแต่ตัดออกมาเป็นสองตัว
ครับส่วนมาก
ส่วนมากจ้ะ
สามตัวนี่เข้ายากอีหลีเด้
แต่เซียน
สามตัวเข้ายาก
นิรนามนี่เป็นเซียนเลขสามตัว
ครับ ครับเซียนสามตัวอย่างเดียว
คันถือก็รวย
ถือก็รวยเลยครับ
โป่งเลย
เจียงปางเลยแหละ
<laughs>
ที่ได้แสนนี่ก็สามตัวตรงๆเลยแม่นบ่
แต่งวด
สามตัวตรงๆนี่เนาะ
ตรงๆเลยเด้อ ลงทุนบ่หลายเนาะครับ
ลงทุนบ่หลายแต่ได้หลาย
ได้หลายครับ
แล้วเราเป็นเลขที่น่าลงทุนนี่เพราะว่ามัน มันบ่ได้
อืม
ลงทุนหลายแต่หั้นได้หลายนี่แหมของ
ซื้อ20 บาทก็ได้หมื่นแล้วเนาะ
เออ 20 บาทหนึ่งเนาะ
20,000 อยู่
เออ
<laughs> เข้าแม่นบ่
ครับ แต่มันเข้าเนาะ
20 บาทก็ได้หมื่นนี่ล่ะโอ้มันก็เข้าท่าตัวเนาะเป็นแต่ลงทุนอยู่เดะนี่
เอาโค้งสุดท้ายแล้ว
อืม
มื้อ
งวด
เอา
นี้ก็
นี้
เฮ็ดโค้งสุดท้ายครับ
มั่นใจหลายปานใดงวดนี้
ก็คือเก่าคือเก่าคือ
เฮ็ดยามใดก็มั่นใจยามนั้นเว้าพื้นเซียน
เที่ยน่ะมั่นใจ ผู้เฮ็ดก็มั่นใจเลขเจ้าของนั่นน่ะไป
แต่ว่า มันก็
จักมันสิเข้าบ่เข้าเท่าแหละแต่ว่าก็มั่นใจคุงวดนั่นแหละ
ครับ
เฮ็ดออกมาก็มั่นใจโลดติ
ก็มั่นใจการคำนวณของเจ้าของนั่นน่ะ
มักโลดแม่นบ่
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
นั่น คนมักเลขเนาะเฮ็ดออกมาก็มั่นใจโลด
มั่นใจเลขล้นน่ะ ว่าเข้าบ่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งผู้ เขาออกอยู่กรุงเทพพู้นเนาะ
มื้ออื่นนี่เนาะออกแหมมื้ออื่นคือเร็วแต่บัดนี้
มื้ออื่นมื้อรับทรัพย์
มื้ออื่นรับทรัพย์
รับทรัพย์
เงินมือรับทรัพย์
เด้อครับเลขสามตัว
มื้อโชคหมาน
สามตัวตรงๆเนาะงวดนี้เอาแท้เนาะ
เอาให้เซียนถือไว้แล้วอธิบายให้พี่ให้น้องเราฟังมึงดูว่า
เออ ครับ ตัวใดหนักตัวใดเน้นก็ว่ากันไปครับเอา
เน้นบ่
เฮา
ครับ
มันก็
เว้าให้เพิ่นฟังว่า
อ่า
มักทั่วๆกันอยู่นั่นแหละว่าเพิ่นเน้นเนาะ
มัก มักตัวใดครับ
ตัวเน้น
เราที่มักในใจเนาะสิเน้นให้สี่คู่
ตัวเน้นเนาะตัวมักในใจเอาเอานั่น เอา
สิเน้นให้สี่คู่คือตัวนี้ตัวหนึ่ง
เออเน้นก่อนเลยครับเออนั่นดีเด้
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
นั่นตัว
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
เลี้ยงมาเลย
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
สี่คู่แล้วครับเอา
โอ
อ่า
้
สี่
ตัวเน้น
น่ารุ่นน่ารุ่นน่ารุ่น
ชุด
สี่ชุด
อันตัวเน้นก็คือ4ชุดเนาะถือไว้ให้ในเซียนบาดนี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่ชุดซึ่งนี้มันเป็นชุดรองมันซื้อไว้ก็ได้
เป็นส่วนประกอบดอกส่วนประกอบเนาะ
ซื้อไว้
ส่วนประกอบ
ครับครับครับ
ซื้อไว้
ตัวรอง
ครับตัวรอง
ซื้อไว้
ซุ่มบ่อยู่ในวงกลมคือตัวประกอบเนาะ
เด้อ เออตัวประกอบตัวรองนะครับ
ตัวรอง
อ่ะ
รองไว้5 บาทก็ได้
นี่แหละ
จับไปตรงๆซั่นล่ะโอ้คักๆๆบาด
เออนั่นเห็นว่า 5 บาทหนึ่ง
กันทุน
เงินทุน
เออกัน5 บาทก็ยังดีเลยเนาะ <laughs> เออดีนี่ดีนี่นี่ละ มันค่อยได้หลายเนาะลงทุนจังซี่เนาะ
นี่เพิ่นวงกลมไว้ให้แล้วเด้อครับพี่น้องตัวเลขของเซียนครับ
ครับ
มีผู้มักนำบ่
591เนาะ
ครับ
มักก็
ตัวเด่น 591 เนาะ
ผ่านจนตัว
427
ครับ ตัวเด่นครับ
942
ตัวเด่นครับ
ตอนนี้สิอ่านเฉพาะตัวเด่นให้ก่อนเด้อครับ471 ครับ
อันนี้ก็เด่นครับ
อันนี้คือตัวเด่นครับ ส่วนตัวรองหันก็มีอยู่4ชุดคือกันเนาะ
4 7 5 7
527 372 483 284ครับ
นี่คือตัวรองเนาะค่ะ
ครับคือตัวรองจริงๆแล้วเลขมันบ่หลายตัวดอกแต่ว่าเลขมันกลับอยู่ในตัวมันแล้วเนาะครับ
บ่หลายบ่หลายครับ ครับครับ
ก็บอกคือว่าได้เก่าหั่นล่ะตัดหน้าตัดหลังเอาหั่นล่ะอันนี้
จริงๆ
ตัดหน้าตัดหลังเนาะ
ตื่น
ท่านพี่น้องสิไปตัดเป็น
เอา
แล้วจะตัดเนี่ยเนาะ
คู่สองตัวก็ได้เนาะ
ครับ
ให้เพิ่นไปตัดเอา
ครับก็บ่หลายได้ไปตัดออกมาก็มี
บ่ตัดให้
ชอบจุดเนาะ
9 91 27
แค่นั้นเองเออ
42 71เนี่ย
เอาหมดแล้ว
สี่หาง
51ไปซั่นตัวจี
เออก็83นำก็แล้วแต่สิมักครับ
หาหนึ่งก็มี
อืมอืม
แล้วแต่พี่น้องสิไปตัดเอาสิตัดเป็น
ตัดเอา
91
ครับ 91ได้หมดครับ
51 42 47
ถ้ามักเลขชุดสามตัวกันนี่ละ
94 92เท่านี้
สี่ชุดแค่นี้ครับ ถ้ามักเลขชุด สามตัวตรง
คันตัดก็คือตัดง่ายๆเนาะ ว่าพื้นเสี้ยนนี่มักตัวใดที่สุดในเลขจำนวนนี่
สี่คู่นี่แหละ
ๆอืม
โอ้บ่ได้มักตัวเดียวเด้ติมักสี่ชุด
ทอกันซื้อทอกัน
มักซ้ำกัน
ครับ
โอ้มักซ้ำกันพี่น้องมักสี่ชุด
ซื้อทอกัน แต่ว่าที่บ่ได้วงกลมนั่น
ตัวร่อง
ซื้อร่องลงไปซื้อน้อยลง
ครับซื้อน้อยลง
หน่อยลง
จ้ะ
อืม
บ่แม่นว่าถิ่มเด้ซื้อสู้โต
บ่ทิ่มซื้อสุดตัวบ่ได้ว่าทิ่ม
ซื้อตัวเด้อ
แต่ว่าเน้น
คันตัวละ10 บาทก็ 80
ตัว10 บาท
บาทคันตัวละ10บาทเนาะ
บาท ถ้ากลับหัวประตูล่ะ ก็แล้วแต่สิเสี่ยงเนาะ
แล้วแต่สินั่น
เอาแล้วแต่
เออครับตรงๆก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับ
สั่นก็ตรวจเอา
ตัวเตาครับ
เล่นโต๊ดเอาก็ได้
มีอยู่สองอย่างหรือ
ซื้อ
เล่น
ซับ
ตัวเดียวแล้วก็ตรวจไปรวด
ครับ
ซื้อหน่อยได้หลายเนาะ มันก็น่าลงทุนอยู่เด้
เลขนี้แปด เจ็ดแปดเลขนี้แปดชุดนะครับ
แปดชุดแปดหาง
งวดก่อนมีจักชุดก่อนนะ
10บ่
10ชุดพุ่นบ่
โอ้งวดนี้น้อยลง
โอ้
วันนี้
น้อยลง
แต่ว่าก็บ่หลายดอกครับถ้าเป็นเลขสามตัวถือว่าบ่หลาย
เลขมัน มาเข้าคู่กันหลายมันก็ลางงวดมันก็หลายตัวลางงวดมันก็น้อยตัว
ครับ โอ้มันก็มันมาประกอบกัน
หาละงวดก็น้อยลงติ
มันมาประกอบกัน
มันอยู่ที่การประกอบ
แต่อันนี้ว่าถือว่าหลายนี่
ตัวเลข บ่หลายครับ
4ชุดที่เน้นๆเนาะ
อืม
พี่น้องสิ นอกอีก4ชุดนั่นพี่น้องมักสิซื้อนำก็ได้บ่ซื้อก็ได้ แต่ว่าตัวเน้นก็มีอยู่แค่4 ชุด
กันสิซื้อตัวเน้นกันซื้อเอาตัวเน้นหามันออกตัวร่องมาก็
อืมอ่า
ก็บ่ฮู้เนาะ
ซื้อตัวไว้แล้ว ซื้อตัวแล้ว
ตัวรองก็ลงทุนหน่อย
ก็ถือว่าบ่มีดวงไป
ก็เอาทุนขึ้นแล้ว ครับ
ตัวเพราะว่าเราจับบ่ถูกกันตัว
ก็เอาทุนขึ้นแล้ว แต่มันเข้าตัวนั้นก็
ครับ
ให้มันเข้าเนาะถือว่าเรา
ตัวดังไปเลย
จับบ่ถูกเราตัดออกโอ้เห็นอยู่สิว่าอีกแล้ว
แต่ว่างวดนี้ลงทุนไปหลายเติบแล้วมันบ่เซียน
ให้เติบแล้วซื้อไปหมด้นี่แหละ
โอ ครับ
ฝันดีบ่บัดนี้
เออ
ฝันติ
แม่น
ก็ ฝันว่าจังใดล่ะ
เอาฟังความฝันมาประกอบกันอีก
เนาะเออเออแม่น
คือบ่ใครได้ดอกฝันก็ได้คืองวดก่อนน่ะฝันกับเอามันออกอีหยังฝันว่าได้กำกระต่ายบ่
งวดก่อนแม่น
เออ กำกระต่าย สามตัวเขาวี่มาให้กำผม
ออกเสย
เพิ่นตีว่าตี53
อืม
ข้อยตีว่าอิหยังก็68ไปเบิ่งเลขกระต่าย
ออกเสยยังวะ เจ้าของตี68แต่เพิ่นตี 53
โอเคโอเค
ชุด 68
ถูกเสย
เออ
สิ
เออ
วงเอาวงเอาเพิ่ง68 น่ะ
เพิ่นตีถือกเสย
เพิ่นตีสีถูกเลย
งวดนี้เจ้าของฝันวางใดก็เว้าให้พี่น้องเฮาฟังดู
เอา
ฝันเป็นตาโชคหมานบ่ที่ซื้อไว้แล้วนั่นความฝัน
มันจื่อความฝันบ่ได้เด้แต่ว่าฝันนี่มันเป็นจั่งใด
แต่เข้าๆจำได้ว่าเข้าๆ
คร่าวๆติ เป็นจั่งใดบุมันเมื่อยเนาะมันเฮ็ดเวียกมัน
อืม ครับ
<laughs> ทำงานหนักเอา
เออ
เราไป
บ่
เอา
เกี่ยวข้าวมา
เออ
บ่ความรู้สึกแหมว่าอั่นฝันนี่
อืม
ทรงเป็นตาถูกบ่
เป็นตาเลขเข้า
ๆมันเป็นแต่
ว่าซั่นบ่
เป็น
ทรงเป็น
ทรงถูก
เออ
แต่ถือก
ตาถูก
บ่เอ้า
เป็นตาถูกอยู่
บ่
สรุป
คิดว่า
คิดว่าเป็น
ติ
งวดนี้
แต่ถือก
เออ
เป็นตาถูกอยู่
บ่นั่นล่ะ
จ้ะ
แต่จำบ่ได้เนาะความฝันเออครับ
จำบ่ได้เป็น
แต่ว่าเป็นแต่ได้เงิน
จำบ่ได้
แต่เลขเข้าอยู่คิดว่า
มันบ่
คิดว่าได้เข้าเนาะ
คิด
คันมั่นใจแล้ว ถือตัว
อืม
เป็นแต่ได้เงินเนาะงวดนี้เนาะคิดว่า
คิดว่า
อืมๆสรุปแล้วเนาะ
มันสิเข้าอยู่
ครับครับ
อืม
ก็อย่าไปซื้อหลายอย่ามาเสียหลายตั่วก็ซื้อไว้
<laughs> ตัวละ5 บาท10บาทเนาะเรียนได
เออส่ำว่าหั้นล่ะ
เท่านั้นล่ะ
้มันก็ได้แล้วเดะล่ะอา
เออพอลุ้น
พอได้ซื้อปลาทู
อืม
เอ
<laughs>
อพอได้ประทู
อืมสู้กับมาม่าเนาะ
ให้ลูกให้เต้า
อืม
<laughs> โอ้
สามตัวคันมันถูก5 บาทมันก็ได้หลายอยู่ดอก
ครับ
ได้ซื้อปลาทูกินหลายมื้ออยู่
ครับ